สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับอ้าววันนี้มาดูนะครับ ว่าเอ๊ะนี่มีอะไรกันนะครับอ้าวนี่นะครับ มาดูอะไรกันมันทำอะไรกันนะครับ นี่นะครับ
กางเกงนะ
อืมอ๋อ
แย่งซีนลุงพลไปเลย
นี่นะครับ ครับมีอะไรกันนะครับนี่นะครับโอ้โหบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ป้าแตนไปไหน
เรามาดูป้าแตนบอกอะไรนะฮะแจ้งข่าวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวป้าแตนใส่แมสก่อน แจ้งข่าวนะคะ ประกาศประกาศ
อยากให้ช่วย
ค่ะ
ขายทุเรียนหน่อย
เงียบ
ทุเรียนนะคะ เป็นชาวสวนนะคะ เราก็ช่วยเพื่อนด้วยนะ
อืม
ถ้าไปเขียนใหม่ก็ได้นะตัวใหญ่ก็ได้ ถ้า FC ท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนนะ
โอ้
โลละร้อยเจ็ดสิบพร้อมส่ง
โอ้ ถูกถูก
เนี่ยทุกคน
พร้อมส่ง
นี่จากสวนเลยนะ
เออ
ก็ อันนี้คือ ID Line ใช่ไหม
หมอนหมอนทองเลยคะป้า
ป้าทุกคนเห็น ID Line ค่ะ
หมอนทองบอก
น่าจะหมอนทอง อันนี้ของชาวสวนที่อยู่น่าจะเป็น
ชะนีบอก
สุราษฎร์หรือเปล่าเขาจะไม่เห็นหมอนทองค่ะหมอนทอง
หมอนทองโอเค
นะคะ มันเป็นทุเรียนนอกฤดูด้วยมั้ง
อ๋อจ้ะ
เอ่อนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมตัวมันเล็ก ใครใครอ่านได้ก็อ่านอ่าน
อ่ะ อ่ะป้าป้าเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บหนึ่ง one two three เออ อ่ะ
คุณให้นางแนนเขียนนางแนนเขียนตัวเล็ก
อืม
หันรอบๆหันรอบๆหากล้อง
หันรอบๆเดี๋ยว
รอบๆไป
นะคะมี
ก็ได้ไว้นี่แหละ
เลย
ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวแอดแอนจะให้ดูนะคะ
แล้วก็ คือจริงๆ FC ก็ช่วยเราด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ช่วยเขาขายด้วยว่าชาวสวนเขาก็
โอ้ยร้อยเจ็ดสิบบาท
ลุงไม่รู้ว่าป้าขายอะไรอยู่นะคะทุกคนฝากทุกคนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
นี่ค่ะเอาเก็บไว้เลยค่ะ ช่วยกันขายช่วยเขาหน่อย ให้เขาไปที่นี่เลย
อ่า อ่านะคะป้าก็เอาไป
ไปแล้วป้าแตนรีบ
เอา
อ้าว
อ่า
ทุเรียน
ลุงไปแล้วไปก่อนป้าแตน
ลงไปแล้วนะครับอ้าวเนี่ยนะครับ
โอ้ไม่รอเลย เอาป้าแตนถึงกับวิ่ง
อ้าว
เออ
ป้า
ลุงลุงแกล้งลุงแกล้ง
บอกเลย บอกให้ไปเลย
ไปไปไป
ไปเลยนะ
แล้วอย่ามาบอกว่า เอาตังค์ไปจ่ายทีหลังนะ อย่านะแน่จริงให้ไปเลยนะเนี่ย
แน่จริงไปเลยใช่ไหมป้า
แน่จริงไปเลย
ครับ
เออ
เออ
ไปเลยไปเลย
กระเป๋าตังค์อยู่ที่นี่ กระเป๋าตังค์อยู่ที่นี่
บอกลุงเลยให้ไปเลย
โอ้นี่นะคะ โดดอ้าวไปแล้ว
นะครับนี่นะครับกล้วยทอดนะครับรถมา
เฮ้ย โอ้นี่ค่ะ
ใจเสียเลย
บรรยากาศนะคะของยูทูบเบอร์
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เดี๋ยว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 คุณไปบ้านนอกมานี่อย่าไปยืนกลางถนนผีพระอินทร์ต่างหากเนาะอย่าไปยืนกลางถนนอย่าไปยืนกลาง
ลุงไปธุระไม่รู้ไม่ทราบครับว่าลุงไปไหนครับ
อ่าวันนี้วันนี้ใส่ชุดสีเขียวนะคะ วันนี้วันอะไรคะ
ก็ซองแง่ๆเลย
วันพุธทั้งมัดมือ
อ่าวันนี้วันพุธนะคะ
วันพุธเปิดมือคนว่า
อ่า FC ดูนะคะ วันนี้วันพุธนะคะนี่ค่ะ
ครับ
โอเค จุดยอดเลย
แว่นก็สีเขียว
ครับผม
หมวกก็สีเขียว
ครับ
สีเขียวหมดเลยนะครับวันนี้
ครับ แล้วก็อันข้างในก็อันอันอัน
เขียวเขียวไหมฮะ
อ่าอ่าอ่าติดเหลืองติดเหลืองแม่
เขียวนะ
แม่ แม่อย่าไปมองนะแม่
ข้างในก็เขียวครับข้างในก็เขียว
เหมือนยายแสวงเลยนะ
ครับผม
แว่นตาก็เขียว
ก็ฝากช่องด้วยนะครับ
โอ
อ๋อ
นี่
ไทย้บ้านนอกเด้อนะคะยูทูบเบอร์สายลุง
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอย่างหนึ่งที่ไม่เขียว
อ่า
มีอย่างหนึ่งที่ไม่เขียวนั่นไงรองเท้านั่นน่ะ
ส่วนหมากหัวใจสีชมพูนะครับ
ไหนนะ
นี่
มอบให้กับพี่น้อง
ครับ
FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
โอ้ย
ให้ท่านมีความสุขนะครับ ให้ท่านมีความเจริญ แล้วก็ให้ท่านประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการ
กดให้น้องแอนแล้วจ้ะขอบคุณมากค่ะพี่มณีถามดูว่ามีไปลายทางไหม
ครับผม
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่บ้านมาจากไหนครับเนี่ย
ต้องต้องเดี๋ยวต้องเอาเบอร์โทรไปเองเนาะ FC เนาะ
เสื้อพวงเสื้อพวง ครับก็ สายเดี่ยวผู้เฒ่า เนี่ยครับ
ถ้าไม่มีเสื้อข้างในเนี่ยจะแจ่ม
ก็คือ เดือน
P S
จริงนะ
เดือนเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง
S M I L E นะคะ
แห่งวันแม่เนาะนะครับเฮาก็ใส่
บิ๊ก สวัสดีค่ะ พี่โกโก้กดให้น้องแอนแล้วจ้ะ
เสื้อพ่วงนี่ก็เป็นเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ
สุดยอด
ของคุณแม่ทุกท่านนะ
สุดยอดเลยนะคะเอ่อพัน
เนาะ
ครับพี่ไทยบ้านนอกถ้าไม่มีเสื้อเขียวข้างในเนี่ยจะแจ่มเลยนะ
สาวพันคน
อันนี้คือเกี่ยวข้างในหมด
สร้างสีสันนะคะสร้างสีสันให้
ไม่ เห็นเห็นแล้วก็คิดถึงรถช่องเลยนะ
แม่นแม่นเอานี่ออกเนาะ
บ้านกก
เห็น
แม่น
อกเนาะ
แล้วคิดถึงรถช่องสิงคโปร์เนาะ
เริ่มคิดว่า
เออ
นะเห็นในการ์ตูนนะการ์ตูนนั่น
อ่า นี่นะคะ
การ์ตูนในนะตะเก่าตะกี้นะไอ้
นี่นะคะพี่ไทย
นี่ก็เป็น
ตัวไอ้
บ้านนอก
บรรยากาศ
ผู้ใหญ่
นะคะ
เป็น
มา
ดูชุด
บรรยากาศ
ผู้มา
คน
นะครับ
มืดนะ
นี่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะคะ
เอ่อ บริเวณเอ่อหน้าบ้านลุงนะครับ
ได้ได้ครับเอาเอาเอาตามสบายเลยครับ เอายังไงก็ได้การเลย
ขอ
เยี่ยม
ขอลูกเต่า
ครับ ได้
ไหนร้องเพลงได้ไหมครับเนี่ยทำไปด้วย
น้องแอนขอเบอร์คนขายลอตเตอรี่หน่อยค่ะ
เอาร้องเพลงด้วย
แล้วทำท่าเต้นด้วยนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ไทยบ้านนอกเด้อ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
โอเคเนี้ย
อืม
ห้าสองสามสามค่ะ
เอาเอาไว้วันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะ
พี่ปูนซับสวัสดีจ้ากดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
พี่หมวยหัวเราะ
คือมื้อนี้นะครับก็พอดีจะจะเอา
ดู ดูแว่นตาก็ยังสีเขียวนะคะ ที่คาดขมาก็สีเขียว
ของเพิ่นไป
ไม่รู้กางเกงในสีเขียว โอ้ไม่ใช่
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ โอ้
ก็ก็เขียวนะ
เหลืองนะพี่แอน
สำหรับท่านที่สงสัยกับเขียวอยู่ครับผม
ก็เขียว
ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ ตอนนี้นะครับ
ครับก็
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ครับ
ประกาศหน่อย
ขอ
อ้าวเฮ้ยใครเปิดเพลง
ประกาศหน่อยค่ะขายของขายของ
ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับผมเอ่อพี่น้องที่เคารพครับเนื่องจากเอ่อในปัจจุบันเนาะเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้ตกใจเลย พรุ่งนี้ใส่สีแสด
เอ่อหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนะครับ ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้รถเพิ่นเลื่อนกายไปก่อนได้
อีกหน่อยก็ตาเขียว FC บอก
นะครับ เป็นหมากทุเรียนนะครับผมนะครับ ทุเรียนนะครับ โลนึงนะร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบบาทนี่พร้อมส่งนะพี่น้องเอ้ย
แล้วเราก็เดินมาเห็นหนอนใบชานะคะ
อืม
นะครับ
ที่เมจูไรนะคะหนอนใบชานะคะ
พร้อมพร้อมส่ง นะครับ อ่าอันนี้ก็คือส่วน ID Line เพิ่นเด้อนะครับ
ในบ้านนอกนะคะ
ID Line เด้อ P A N นะครับ แล้วก็ห้าสี่สามสี่นะครับนะครับ อันนี้คือ
การขายทุเรียนนะคะ
ID Line เพิ่น
ขาย
ส่วนเบอร์
นะคะ
เบอร์โทรศัพท์โทรกอยเพื่อนนะครับ
ดีใจสวัสดีจ้ะ
0 8 9 8 9 4 2 3 1 1 นะครับ
มาค่ะ
ขอขอใกล้ๆนะครับ ขอใกล้ๆนะ
ทุเรียนนะครับ 0 8 9 8 9 4 2 3 1 1 นะพี่น้องเด้อ
ขอใกล้ๆขอใกล้ๆครับ
มันสุกก็ใส่สีฟ้า
ขอใกล้ๆนะ
นะครับผมเอ่อ
จ้า
อันนี้คือคือทุเรียนนะครับผม
ใครสนใจทุเรียนนะคะ
ID LINE นะคะ
สั่งซื้อได้นะคะ
เป็นการสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรในช่วง
ขอถ่ายรูปนิ่งๆ
โลละ
ภาวะแบบนี้นะครับผม
ก่อนนิ่งๆหน่อยนะคะ
เพื่อ
หันหัน
นิ่งๆ
เป็นการสนับสนุนนะครับ
ทางนี้นะครับหันทางนี้นะครับ
และก็ช่วยเหลือ
เอาพานนิ่งๆหน่อยค่ะ
อ่าเอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ
ทุเรียนโลละร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
นะครับ
นิ่งๆครับนิ่งๆครับ
เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับ
ครับ
แล้วนะคะ
อันนี้คือเป็นราคา
ขอเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ
ได้ครับผม 0 8 9 8 9 4 2 3 1 1 ครับ
ค่ะ ตามนี้เด้อค่ะเด้
ตามนี้เด้
พี่ออส
อพี่น้อง
อพี่น้องเด้อเบื้องต้นโทรโทรไปตามนี้ก่อนก็ได้ครับผม
พี่ออสยอมแพ้
ศูนย์แปดเก้า
พี่ออสเจ้าต้องใส่วิก
ศูนย์แปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เบอร์
เออ แล้วเจ้า
สี่
ใครจะสั่ง
ก็แต่งชุด
สองสามหนึ่งหนึ่ง
ซื้อทุเรียนได้นะครับศูนย์แปดเก้านะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดเก้าสี่สองสามหนึ่งหนึ่งครับ
แปดเก้าสี่ สองสามหนึ่งหนึ่ง
อ่า
อ๋อแกหาแล้วค่ะ
นะครับ
แกหาชุดของแกครบแล้วนะคะ
เป็นการเป็นการใน
นี่นะครับก็เป็น
ตั้งแต่วันจันทร์
สนับสนุน
บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะตอนนี้นะครับก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
เป็นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันในช่วงที่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
ไหนไหนพี่พานมาใกล้ๆดิ
สถานการณ์ปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะ
ให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่าง
นะครับเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร
จ้ะ
สูงเลยนะครับ
นี่นะคะ
ขณะเดียวกันนะครับเฮาได้กินแซ่บเฮาได้กินอร่อยแล้วนะครับเฮาก็ยังได้
FC ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะแป๊บนึง
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ
นะครับ
นี่ค่ะ ID Line นะคะ
ก็ขอขอบคุณ
คนขายทุเรียนนะคะ
เป็นอย่างสูงนะครับ
ไทยบ้านนอกเด้อ
ก็
ID Line นะคะ
นะครับก็ได้
P A N
คลิปนี้นะครับ
แนะนำ
ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ก่อนจะลงคลิปนะครับ
ห้าสี่สามสี่ A D D นะคะศูนย์แปดเก้า
ก็ขอ เอ่อดูบรรยากาศนะครับ
แปดเก้าสี่สองสามหนึ่งหนึ่งทุเรียนโล
ทุเรียนเนี่ยพี่น้อง
ของ
ละร้อยเจ็ดสิบบาท
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
พร้อมส่งนะคะเป็น
การ
นะครับพร้อมส่ง
ทุเรียนในสวน
เอ่อหน้าบ้านลุงนะครับ นี่นะครับบริเวณหน้าบ้านลุงนะครับ
FC ท่านใดต้องการสั่งทุเรียนนะคะ
คลิป
สั่งได้
นะคะสั่งได้เลยนะคะโทรไปที่เบอร์นี้นะคะ
นะครับก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
ศูนย์แปดัเก้าเก้า.
บ